สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาขอเสนอสมุนไพรอีกต้นหนึ่งที่เป็นหนึ่ง ในความสนใจของที่ร้านนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นกระทงลาย หรือทางอีสานเราจะรู้จักกันดีในชื่อของต้นมะแตก ต้นมะแตกหรือต้นกระทงลายถือเป็น ไม้พุ่มรอเลื้อยเนื้อแข็ง ความน่าสนใจของเขามีหลายอย่างค่ะ จุดที่เราสนใจจุดแรกก็คือ เขาเป็นพืชที่ให้พลังงาน เนื่องด้วยเมล็ดของมะแตกอะค่ะ สามารถที่จะเอาไปหีบ ทำน้ำมันได้ แล้วก็ ไม่รู้สิ พลังงานก็ถือเป็นความสำคัญในระดับต้นๆเลย แล้วใครจะไปรู้ว่าต่อไปถ้าน้ำมันหายากขึ้นหรือมันหมดไปจากโลกจริงๆ เราจะมีพลังงานอะไรทดแทนได้บ้าง ถ้าเผื่อเกิด ภัยธรรมชาติอะไรต่างๆ เราจะมี ความสามารถในการพึ่งตัวเองด้านสมุนไพรยังไงกันบ้าง ก็เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องหาทรัพยากรของประเทศเรา เพื่อที่จะเตรียมรองรับในการใช้ทดแทน กันเอาไว้บ้างนะคะ มะแตก ก็ในมุมมองของเราถือเป็นว่ามีความน่าสนใจ ในการที่จะเอามาใช้เป็นพืชพลังงาน จุดสังเกตจุดหนึ่งนะคะ ที่มาของชื่อต้นกระทงลายหรือมะแตกเนี่ย ให้ดูที่ลำต้นเขา อันนี้ต้นเล็ก อาจจะเห็นไม่ชัดนักนะคะ เขาจะเป็นลาย ต้นจะเป็นลายลาย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อต้นกระทงลายนะคะ ต้นที่เอามานำเสนอนี้อาจจะไม่สวยเพราะเข้าหน้าฝน เจอ แมลงเจอบุ้งเจอ หอยทากเข้าก็เลยไปก็เลยขาดขาดวิ่นวิ่นเพราะที่ร้านเราจะไม่ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงหรือการเร่งปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ให้ทุกอย่างมัน โตไปโดยธรรมชาติ ซึ่งถ้าเราปลูกในเชิงสมุนไพรไม่ใช่เป็นไม้ประดับสวยงาม ใบด่างๆ ขาดๆแบบนี้มันไม่ใช่ปัญหา นะคะ เพราะว่าส่วนที่ใช้ของเขาคือส่วนของเถาและเมล็ด เรามาดูตำรายาไทยว่าใช้ทำอะไรกันบ้าง ต้นมะแตกนะคะ ในตำรายาไทยใช้รากแก้ไข้มาลาเรีย แก่นใช้รักษาวัณโรค ผลแก้ลม จุกเสียด บำรุงโลหิต แก้พิษงู ใบใช้รักษาโรคบิด เมล็ดกินหรือพอกรักษาโรคปวดตามข้อกล้ามเนื้อและอัมพาต น่าสนใจมาก คือนอกจากน้ำมันจากเมล็ดจะใช้เป็นพืชพลังงานได้แล้ว ยังสามารถที่จะเอาไปกินหรือพอกรักษาโรคปวดตามข้อกล้ามเนื้อและอัมพาตได้ น้ำมันในเมล็ดรักษาโรคเหน็บชาและขับเหงื่อ ยาพื้นบ้านใช้เปลือกต้นทำผสมกับตัวมดแดงและเกลือกินครั้งเดียวแก้บิด ลำต้นต้มน้ำดื่มขับปัสสาวะแก้ไตพิการมาอีกแล้วนะคะ สมุนไพรสำหรับแก้ไตพิการ ก็จะเห็นเลยว่าสรรพคุณหลากหลายมาก เชื่อว่าต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่หายากนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่น่าสะสม เป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งพืชพลังงานนะคะ มี2ประโยชน์เป็นอย่างน้อยในต้นเดียวนะคะ ต้นมะแตกหรือต้นกระทงลาย ถ้าทำสวนสมุนไพรหรือมองทางเลือกของพืชในเชิงอนุรักษ์ในด้านของพลังงานทดแทน ก็ลองดูต้นนี้เลยค่ะ ถ้าเราเซิร์ชในเน็ต จะเห็นการนำน้ำมันมะแตกมาใช้กันตั้งแต่โบราณนะคะ ใช้ทำอะไรบ้างก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ ก็จะค้นพบว่ามันเป็นไม้ที่น่าสนใจมาก ถ้าจะเก็บต้นนี้ต้นนึงเลยค่ะ อย่าพลาดต้นมะแตกหรือกระทงลาย วรากรสมุนไพรก็จบการนำเสนอต้นไม้ต้นนี้สวนสมุนต้นนี้น่าสนใจมากกดแชร์นะคะกด subscribe